สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนป สาม วันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้ฟังเป็นนิทานเรื่องหนูนิดผู้ไม่ชอบ ล้างห้องน้ำ หนูนิดเนี่ยเป็นเด็กป สาม ที่ชอบใช้ห้องน้ำโรงเรียนมาก เวลาหนูนิดขออนุญาตคุณครูไปเข้าห้องน้ำหนูนิดก็จะเข้าเสร็จแล้วก็ปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีโดยไม่เคยลาดห้องน้ำเลยสักครั้งเดียว วันที่หนึ่งหนูนิดทำก็ไม่มีใครรู้ว่าหนูนิดใช้แล้วไม่ลาด วันที่สองหนูนิดก็ไปเข้าห้องน้ำอีกคุณครูคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำค่ะได้จ้ะลูกไปเลยหนูนิดก็ไปเข้าแล้วหนูนิดก็ ไม่ลาดอีก ปิดประตูหนีออกมา คุณครูเริ่มสงสัยเพื่อนๆเริ่มมาเล่าสู่คุณครูฟังว่าหนูนิดเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้าง และวันที่สาม สี่ ห้าหนูนิดก็ยังคงเข้าห้องน้ำและก็ยังไม่ล้างอีก อยู่มาวันหนึ่ง หนูหน่อย ได้มาบอกคุณครูว่า ครูคะหนูนิดน่ะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่เคยลาดเลย คุณครูเมื่อได้รับข่าวสารก็รีบไปดูห้องน้ำที่หนูนิดใช้ สรุปได้ว่าหนูนิดไม่เคยล้างเลย หลังจากนั้นคุณครูก็คุยกับหนูนิดเป็นการส่วนตัวถามหนูนิดว่าหนูนิดหนูนิดเป็นคนใช้ห้องน้ำแล้วไม่ล้างใช่ไหม หนูนิดก็บิดแล้วก็เขินอายไม่กล้ายอมรับความจริงแต่สุดท้ายหนูนิดก็ยอมรับเพราะกลิ่นห้องน้ำห้องนั้นส่งเหม็นไปทั้งโรงเรียนและทำให้เพื่อนๆคุณครูและชุมชนใกล้ๆเกิดรู้สึกป่วยและไม่สบาย จากนั้นเป็นต้นมาหนูนิดรู้แล้วว่าการไม่ล้างห้องน้ำส่งผลเสียต่อตนเองต่อเพื่อนต่อคุณครูและต่อสังคม จากนิทาน เมื่อลูกๆฟังแล้วลูกๆคิดว่า หนูนิด ลูกๆจะทำตัวเหมือนหนูนิดไหม มีใครอยากแบ่งปันไหมคะครับชิกัน
ไม่ครับ
ไม่ค่ะครับออโต้
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะอ่ะขอคำถามที่สองถามว่าเพราะอะไรถึงไม่อยากทำเหมือนที่หนูนิดทำ
เดือดร้อนคนอื่นครับ
อ่าเดือดร้อนคนอื่น
สกปรกครับ
สกปรกค่ะกุ๊กไก่
เดือดร้อนคน
เดือดร้อนสังคมค่ะวิต้า
ให้คนอื่นป่วยได้ค่ะ
อาจทำให้คนอื่นป่วยได้ครับโอเนต อ๋อสกปรกค่ะ
เหม็นครับ
มันส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่นใช่ไหมคะพี่ออโต้ครับพี่ใหม่ อ๋อเดือดร้อนคนเองเดือดร้อนโรงเรียน และคำถามสุดท้าย หนูนิดมีวินัยหรือไม่รับผิดชอบในการใช้ห้องน้ำไหม ค่ะชิตัน
ไม่มีวินัย
ไม่มีเซเว่นเลส
ไม่มีวินัย
ไม่มี
ไม่มีวินัยค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวินัยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะหอม
ไม่มีวินัย
และขอคำถามสุดท้าย สุดท้ายละก่อนจากก่อนจะจบกิจกรรมนี้นะคะ เราถ้าเป็นหนูนิด เราจะสร้างวินัย หรือความรับผิดชอบในการใช้ห้องน้ำอย่างไรครับ คุณอุ่น พี่อุ่น อ่า สร้างความรับผิดชอบโดยการใช้เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ ล้างค่ะ ค่ะค่ะค่ะคุณข้าวโอ๊ตพี่ข้าวโอ๊ต
เข้าเข้าเสร็จแล้วเราต้องลาก
ค่ะ
ล้างห้องน้ำให้
ค่ะ พี่เฟส
เข้าห้องน้ำแล้วต้องรู้จักลาดค่ะ
ค่ะ พี่ชิตัน
เข้าห้องน้ำแล้วต้องลาดครับ
ค่ะ
เข้าห้องน้ำต้องรู้จักลาดห้องน้ำค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้ กิจกรรมนี้คือสอนให้ลูกๆรู้จักรับผิดชอบและมีวินัยในการใช้ห้องน้ำเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อส่วนรวมอ่ะ ไม่น่าสั่งของความเคารพกันหน่อย
นักเรียนโมล้างตรง นักเรียนโมทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู